เดี๋ยวผมจะลองรีวิวกีตาร์ตัวเองบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fender American Professional Series ที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็น Fender ตัวที่ 4 ที่ผมซื้อมาแล้วก็ใช้งานจริงนะครับ ในการออกคอนเสิร์ตทำคลิปอะไรต่างๆ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น American Special ตัวที่ 2 จะเป็น American Standard ตัวที่ 3 จะเป็น American Professional 1 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับล่าสุดก็คือ American Professional 2 นั่นเองนะครับ body ก็เป็น Alder ครับ แล้วก็คอเป็น Maple นะครับ Fingerboard Maple ปกตินะครับ Pickup จะเป็น Single Coil 3 ตัวนะครับ จะเป็น Vintage Modify Version 2 นะครับผม1 Volume 2 โทนนะครับ แล้วก็โทนตัวหลังเนี่ย เวลาที่เรากด push เนี่ยปุ๊บ มันจะผสมเป็น Tele นะครับ ผสม bridge กับตัว neck นะฮะเราก็สามารถกด push push อย่างนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวเนี้ยผ่านการ modify มานะครับ Pickup ตัว bridge เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น DiMarzio AIR NORTON S นะครับ ก็จะเป็นใบมีดนะครับผมเปลี่ยนโดยนะแพะมิวสิกนะครับ แล้วก็ใส่ capacitor ของร้านนะแพะนะฮะ แล้วก็สปริงหลังเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น arm spring รุ่น Signature พี่หมูคาไลนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ modify มานะอ๋อแล้วก็รูแจ็คนะครับผมเปลี่ยนเป็น Pure Tone นะครับ สายตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับจะเป็นสายยี่ห้อ SIT นะครับของอเมริกาเบอร์ 9 ครับผม ลองเสียง clean กันนะครับตัว neck ก่อน แล้วก็เสียง clean ที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมจะจำลองเป็น M 65 US DLX นะครับของ Mooer SD10i นะฮะ ต่อมาผสมนะครับตัว single coil 2ตัว ประมาณนี้ครับ ต่อมาตัวกลาง single coil ต่อมาผสมนะครับ single coil กลางกับตัว DiMarzio ตัว bridge นะครับ ต่อมา DiMarzio เลยนะตัว bridge นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ตัวโทนตรงนี้นะครับกด1ทีปุ๊บผสมตัวนี้ครับ bridge กับ neck ครับ มันเป็นอีก sound หนึ่งเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ โอ้มันดีอ่ะไอตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าเราเลื่อนมาแก๊กหนึ่งนะครับทีนี้ใช้3 ปิกอัพเลยครับผม ผสม3ตัวเลยนะ แต่ผมชอบผสม2ตัวนี้มากกว่านะ มัน bright ปิ๊งปิ๊งเลยนะครับโอเคภาคเสียง clean ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองกับภาคเสียงแตกนะภาคเสียงแตกผมจะจำลองเป็น MEV 5050 DS นะครับ นี้จะเป็นตัว DiMarzio นะครับแล้วก็ต่อมาเลื่อนเป็นตัว Neck นะ ต่อมา single coil กลางครับ ต่อมาผสมครับ single coil 2ตัว ต่อมาผสมนะครับ single coil ตัวกลางกับตัว bridge ครับ กลับมาตัว bridge ครับ ต่อมานะครับมาลองเล่นสนเอ้ยเมื่อกี้เสียง clean ผมลืมใส่พวก modulation นะเดี๋ยวกลับไปเสียง clean อีกทีนะครับอันนี้มาที่เสียงแตกก่อนนะครับใส่โมดูลเล่นๆดูนะครับมาลองที่ phaser ดูจะเป็นไง โอ้โห phaser ได้ใจจริงๆครับต่อมามาที่ flanger นะครับผมว่าประมาณไหนนะ flanger ดู อันนี้คือ flanger นะครับแล้วก็มาที่ tremolo นะครับผมลองดู โอ้โห tremolo สุดยอดครับผมต่อมา Structure นะครับมา โอเค Structure ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใส่โมดูลเล่นๆนะครับ ต่อมาผมจะย้ายมาที่เสียง clean เหมือนเดิม แล้วก็ลองใส่พวกคอรัสอะไรพวกนี้ลองดูนะ อันนี้คือเสียง clean pure ๆ ลองเติม reverb มาก่อน มันมีความฉ่ำๆขึ้นนะครับเติม delay มานะครับเป็น digital delay โอ้ขอเบาเลเวลหน่อยนะนิดนึงปรับ feedback ลงหน่อย โอเคนะครับทีนี้ผมจะลองใส่คอรัส เพราะเลยอ่ะบอกเลยเพราะเลยนะครับแล้วผมใช้ตัวผสมด้วยเนี่ย single coil ลองเป็น single coil กลางบ้าง ไพเราะมากเลยครับผมอ่ะต่อมา tremolo ดูมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลองเล่น ๆ ดูนะ กับตัวนี้ Fender American Professional 2 นะครับ ก็เป็น Fender ตัวที่ 4 ในชีวิตแล้วนะ ก็อาจจะมีตัวต่อไปนะ เราติดตามดูนะครับ บ๊ายบายครับ